เพื่อนๆ RECU ที่รักทั้งหลาย พบกับอาจารย์มานพนะครับ อาจารย์มานพนี่ก็พบกันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เป็นไลฟ์นะครับ Line Live ถ้าใครติดตามก็ YouTube ครับ มีหมดเลยหัวข้อทั้งหมดเลย วันจันทร์อาจารย์มานพจะพูดเรื่องกทมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับเมืองใหญ่อันดับที่ 22 ของโลก และ Real Estate นะไปติดตามดูวันจันทร์นะครับ วันพุธเนี่ยอาจารย์มานพก็จะขยายความนะจะพูดเรื่องต่างประเทศ พูดเรื่อง CLMV กับ Real Estate ในอนาคตวันอังคารเนี่ย วันพุธเนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะพูดพิเศษไป ออกไปพาพวกเรานัก RECU ก้าวข้ามชายแดนเขตแดนออกไปพบเมืองต่างๆทั่วโลกด้วย แล้ววันนี้เคสวันนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยอเมริกาอเมริกาอเมริกา หัวคลิปวันนี้ผมจะเรียกว่าอเมริกาอเมริกาอเมริกา มารู้จักอเมริกาในอดีต อเมริกาปัจจุบัน และอเมริกาในอนาคต นะครับ มองหลายมุม ในตอนมีโควิดนี่ผมชอบมากเลย ในโปรแกรม YouTube นี่ดีมาก มีโปรแกรมที่ DB สัวเถาทำความเข้าใจพวกคนจีนนะครับ มีเรื่องSecret Sources ของนัก คนหนุ่มรุ่นใหม่ มีหลายโปรแกรมมากที่เจาะลึกนะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจเรื่องการเมืองก็ไปคุณสุทธิชัยอยู่อะไรพวกนี้ไป เราทำให้เราเข้าใจผมอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยบอกนักทำคลิปพวกนี้ทำคลิปเกี่ยวกับอเมริกาอเมริกาอเมริกาเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยรู้จักอเมริกาน้อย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 อเมริกาก็รู้จักเราน้อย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 แต่ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในระหว่าง สองอันพญาอินทรีอเมริกานะเขาควายอันหนึ่งอีกอันหนึ่งจีน อีกอันหนึ่ง เราอยู่ตรงกลาง เรารู้จักดีจีนดีพอใช้ เราไม่กลัวจีนมากนะแต่อเมริกาเรารู้จักน้อยมากนะครับ แล้วคนที่สามที่ผมจะพูดในวันพุธหน้าคือ รัสเซียครับ ทำไมรัสเซียถึงสำคัญนะครับสามยักษ์ใหญ่แห่งโลกเนี่ยเข้ามานะครับ แล้ววันศุกร์ผมจะพูดเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศไทย จะพูดทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับ real estate ทั้งหมดเลยนะครับ จะได้รู้มันเกี่ยวข้องอะไร เพราะ real estate เป็นสินค้าแห่งปัจจัย 4 เป็นตัววัดนะครับ ความเจริญเติบโตของ GDP 1 ตัวเป็นดัชนี 1 ตัวทุกประเทศ ใช้จำนวนบ้านที่สร้างรายปีเป็นตัวชี้ดัชนี ไม่ใช่ GDP alone นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์มานพจะพูดอย่างนี้แล้วก็จะชี้ให้พวกเราดูว่า พวกเรา ควรจะคิดอย่างนี้อย่างนี้ไหมนะไม่ต้องเชื่ออาจารย์มานพนะครับ กลับไปคิดต่ออาจารย์มานพโม้หรือเปล่าอาจารย์มานพพูดจริงหรือเปล่าแล้วกลับไปคิดต่อ กลับมาวันพุธนี้ ผมจะพูดเรื่องต่างประเทศกับอสังหาริมทรัพย์ ธรรมดาผมจะพูดเรื่อง CLMV นะครับบวกเมืองจีนบวกญี่ปุ่น แต่วันนี้ผมจะเพาะเจาะจงเรื่องอเมริกาอเมริกาทำไมอเมริกา เพราะอเมริกาเนี่ยเป็นตัวจุ้นแห่งโลกเป็นตัวที่ยุให้ทุกคนเขาทะเลาะกัน นะเพื่อขายอาวุธนะครับขณะนี้นะครับอเมริกานี่ไม่ค่อยรบในประเทศนะครับรบต่างประเทศเขาเรียกสงครามตัวแทนเนี้ยใช่ไหมครับนี่สไตล์อเมริกาไม่ค่อยกล้าเผชิญหน้าหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับไม่มีครับรัสเซียท้าอเมริการบตัวต่อตัวไม่มีครับไปลากเอาลูกสมุนมาอีกเพียบเลยเพื่อจะรบรัสเซียรัสเซียขณะนี้ รัสเซียเป็นประเทศที่น่าสนใจนะครับ รัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่กว่าเมืองจีน3เท่าใหญ่กว่าอเมริกา2เท่าทรัพยากรเยอะว่าเยอะที่สุดในโลกคนจำนวนคนล่ะจำนวนคนน้อยครับจำนวนคนน้อยกว่าอเมริกามากกว่า น้อยกว่าจีนแน่นะครับแต่จำนวนคนก็เยอะเพราะนั้น รัสเซียเนี่ย มีเลือดถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็เลือดบูชิโดนักรบ รัสเซียเนี่ยเลือดอะไรนะทหารกอแซกคอแซกจำคอแซกได้ไหมครับทหารที่เนี่ยรบก็เหมือนกับเมืองจีนนะครับมีทหารนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับ ขณะนี้อเมริกาเนี่ยนะครับเป็นประเทศใหม่ ถ้าเรียกว่าเปรียบเทียบประเทศทั่วโลกเป็นน้องใหม่เป็น teenager ของชาติในอนาคต ทายสิครับอเมริกามีอายุกี่ปีครับ อายุเท่ากับเกาะรัตนโกสินทร์เราเท่านั้น เกาะรัตนโกสินทร์เรานะครับ เป็น ยุคที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่1ปีพ.ศ. 2325 หรือค.ศ. 1778 อเมริกาเกิดขึ้น 1777 นะครับ ไม่ใหม่เป็นเมืองใหม่ผมอยากให้พวกเราที่เป็นคลิป expert เนี่ยไปศึกษาดูเปิดดูวิกิมอเดียก็จะรู้จักถ้าสรุปง่ายๆคืออเมริกาเป็นประเทศใหม่ครับเป็นประเทศที่คนหลากหลายหนีความตายหนีสงครามมาจากยุโรปตั้งแต่หลังสงครามโลกที่1และสงครามโลกครั้งที่2นะหนีความตายมาเปิดสู่แผ่นดินใหม่ ในอเมริกา แล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่ทางทิศตะวันออกอเมริกาอยู่เยอะมากเลย มีเมืองใหม่ๆอย่างเช่นนิวนะครับนิวทั้งหลายนิวเดลี นิวอัมสเตอร์ดัมนิวแฮมเชียร์นะครับนิวยอร์กเห็นไหมครับเป็นถิ่นฐานใหม่ทั้งนั้นถ้าใครดูหนังเรื่องไททานิกนั่นแหละครับช่วงนั้นนะครับคนยุโรปแห่มาตั้งถิ่นฐานที่นี่เพราะในยุโรปรบราฆ่าฟันกันยุโรปเป็น อะไรครับเป็นทวีปแห่งความ สงครามรบราฆ่าฟันสมัยนั้นหนูสงครามศาสนาแล้วนะครับรบกันอยู่เรื่อยเลย คนทะเลาะเบาะแว้งกันที่สงครามโลกที่2ก็เกิดขึ้นอีกสงครามโลกที่3ก็จะเกิดขึ้นที่นี่อีกนะครับและกระจายมาทางเอเชีย เราต้องเข้าใจอเมริกาครับเพราะฉะนั้นคนอเมริกาเป็นคนที่ไม่มี รากลึกของวัฒนธรรมประเพณีเลยไม่มีเลยครับ140 ปีไม่มีเลยครับถามว่า เป็นไงคนไทยยังมีนะครับรากลึกเป็นยังไงนะถามว่าอเมริกาเป็นคนมาจากไหนบอกไม่ถูกมีทุกชาติแล้วอเมริกาเนี่ยขณะนี้ทำใจบุญสุนทานนะครับเป็นคนที่มีมนุษยธรรมยอดเยี่ยมนะเป็นประเทศที่มีโอกาสใหม่ๆนะครับ ใช่เพราะเป็นดินแดนแห่งใหม่นะครับแล้วก็ไม่รุกรานใครชอบประชาธิปไตยที่ไม่จริงครับอเมริกาเนี่ยเริ่มต้นตั้ง1778 1779แล้วครับ มาตั้งถิ่นฐาน มีอยู่13มลรัฐเพื่อจะ ทำตัวให้มีเอกราช อังกฤษเข้ามาครอบครองแถบนี้ อเมริกายุคแรกเป็นอาณานิคมของอังกฤษอเมริการบกับอังกฤษนะครับชาติแรกที่อเมริการบกันเยอะแยะเลยฝรั่งเศสเข้ามาช่วยอเมริกาเพื่อให้อเมริกาประกาศตัวเป็นอิสระภาพได้เมื่อปี 1778 เข้าใจไว้อย่างนั้นนะ หรือ 1782 เพราะ 82 นี่มันมีสนธิสัญญาอันหนึ่งช่วยแต่ 1778 ประกาศตัวแล้วอเมริกาเป็นประเทศ Teen Age เพราะฉะนั้นความรู้สึกไม่มีครับเบ่งเต็มที่เลย นะวิตามินเต็มตัวเลยเพราะนั้นก็ดูถูกประเทศอื่นหมดเลยฉันเก่งฉันแน่ฉันเก่งจริงแน่จริง อเมริกาก็ใช้วิธีนี้ไปลุกลานเขาไปยุให้เขารบกัน นะครับธุรกิจอเมริกาคือธุรกิจขายอาวุธอเมริกาเนี่ยสร้างอาวุธขายทั่วโลก เงินลงทุนสร้างอาวุธเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับปีนึงประมาณ 1/3 ของงบประมาณ พอสะสมอาวุธไปแล้วไม่รู้จะทำไงก็ยุให้เขารบกันเอาอาวุธ second hand ให้เขาฟรีบ้าง ขายเขาบ้างอย่างยูเครนอย่างเนี้ย นะครับพอเขาอยากได้อาวุธที่ดีขึ้นไปกู้เงินมาขณะนี้ยูเครนนะครับอเมริกายุให้ยูเครนรบกับรัสเซียรัสเซียก็ไม่ยอมเพราะยูเครนเนี่ยเสมือนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียแตกตัวออกไปตอนรัสเซียล่มสลายแล้ว ตั้งตัวเป็นเอกราชนะครับหันมา ฟัดรัสเซียนะครับรัสเซียก็ไม่ยอมถือว่าฉันเป็นหมีขาวนะ นักรบแห่งคอแซกยอมไม่ได้นี่ศักดิ์ศรีของรัสเซียรัสเซียต้องสู้นะครับอเมริกาก็ยุบังช่างยุเขาเรียกประเทศที่เป็นบางชาติยุใครไม่รู้จักสัตว์ที่ชื่อบางไปดูซะ เป็นครึ่งค้างคาวครึ่งหนูนะครับไปดูซะข้างในนะบางช่างยุไปยุให้เขาทะเลาะกันแล้วก็ให้เขาฟัดกันเองอย่างเกาหลีเหนือก็รับได้อยู่สิครับบาปกรรมอเมริกาบาปกรรมนะครับเวียดนามเหนือเวียดนามใต้อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ฆ่าล้างเผ่าประเทศแรกในโลก อินเดียนแดงหายไปไหนหมดอเมริกายิงตายหมดแล้วครับนี่ฆ่าล้างเผ่าแรก แล้วผมเคยพูดเสมอว่านี่คนนะครับส่วนสัตว์ก็ฆ่าล้างเผ่าหมด ควายเขาสั้นที่เขาเรียกว่าไบซันนะครับเยอะแยะหมดอเมริกาฆ่าตายหมดเลย นี่ตอนนะครับแล้วก็บุกรุกดินแดนคนอื่นไปทำสงครามกับสเปนไปยึดแคลิฟอร์เนียไปทำสงครามกับเม็กซิกันยึดเม็กซิกันมานี่อเมริกาอเมริกาอเมริกานะครับอย่าไปนึกว่าเป็นพระเอกหอมหวนไบเดนไม่ใช่หรอกครับ นี่อเมริกาเสร็จแล้วไม่ใช่นะครับสงครามโลกที่หนึ่งก็เข้าข้างผู้ชนะ ไปช่วยอังกฤษกับฝรั่งเศสรบกับเยอรมันก็รู้ว่าเยอรมันถ้าเผื่อมีใครมาช่วยนิดเพียงพรามก็เข้ามาอัดเยอรมันจนกระทั่งมันแจกกระจายครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่สองเยอรมัน อีกนะครับ คราวนี้รวมตัวกันนะครับ หลายคนรวมตัวกันฝรั่งเศสอังกฤษรวมทั้งรัสเซียด้วยมาซัดเยอรมันสงครามโลกที่2เป็นประเทศชนะสงคราม2ครั้งนะครับในเวลาเดียวกันก็ยุให้คนอื่นเขาทำสงครามครับ หลังสงครามโลกที่2เนี่ยไปยุให้ผมไล่ฟังแล้วเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ นะครับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ลาวเป็นสงครามเขาเรียก Secret War พวก CIA อยู่เต็มประเทศไทย ผมมีเพื่อน CIA ยุในช่วงนั้นครับ มีหลายคนเลยเข้ามาอยู่ในสถานทูตอเมริกาที่ถนนวิทยุและออกมาเล่นกีฬาที่สปอร์ตครับ แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเป็นอเมริกันเป็นที่ปรึกษาอเมริกาเยอะแยะหมดที่จริงคือเป็นนายทหารมาช่วยรบ นะครับขณะนี้อเมริกาก็เป็นอย่างนี้อยู่ และสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งกำลังจะยากยูเครนเนี่ยเข้าไปติดกับนะครับ กับการเป็นลูกหนี้แห่งสงคราม ถ้าไปติดตามดูเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอเมริกาเชิญรัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีกลาโหม นะครับและตัวแทนของ นายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีไปอเมริกาไปขอกู้เงินผ่าน IMF และ World Bank เพื่อจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งในว่าไปพัฒนาประเทศที่จริงเอาไปซื้ออาวุธอเมริกาไม่ให้อาวุธฟรีอีกแล้วไปเป็นหนี้เพราะนั้นยูเครนเป็นหนี้พวกนี้ แบงก์พวกนี้ก็อเมริกาเป็นเจ้าของเท่านั้นนะ กู้เงินมาเพื่อซื้ออาวุธไปถล่มทลายกันเพราะฉะนั้นยูเครนสมมติชนะ สงครามท่านก็ต้องใช้เงินคืน ถ้าแพ้สงครามติดหนี้หัวโตเลยก็จะเป็นหนี้เขาตลอดชาตินี่สไตล์อเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเวลาอเมริกาจะไปเจาะลึกที่อื่น อเมริกาฉลาดกว่านั้นไม่เอาทหารไปเอาพื้นที่มาปวดหัว คุมโดยเศรษฐกิจแบล็กเมลเขานะครับไม่ขายของอะไรเขาสองควบคุมโดยการเงิน ขายอาวุธให้เขารบกันจนหมดแล้ว ควบคุมโดยการเงินโดยใช้ดอลลาร์นะครับเป็นกระสุนปืน ติดหนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับยูเครนจะเป็นอย่างนี้แล้วอเมริกากำลังย้ายเข้ามาในประเทศไทยที่ผมพูดอย่างนี้คือมันเกี่ยวกับเราครับ อเมริกาเลือกพื้นที่ทางด้านเหนือคือเชียงใหม่ เป็นที่ตั้งมั่นเพื่อจะประจันหน้า กับจีน นะครับที่ผ่านมามีอยู่7ฐานทัพแล้วนะครับสมัยนู้นอเมริกาส่วนนี้ต้องรู้ไว้แต่ส่วนดีอเมริกาก็มีตอนพ.ศ. 2500 คราวหน้าผมจะพูดถึงส่วนที่ดีของอเมริกาบ้าง พูดถึงสิ่งที่เราต้องระวังนะครับที่เชียงใหม่ผมฝากไว้เลยนะครับช่วยไปตรวจสอบนะครับ ถ้าจะสร้างอะไรในพื้นที่ประเทศไทยต้องขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ต้องแจ้งให้เรารู้ต้องมีแบบให้ก่อสร้างนะครับทำไมต้องลงลึกไปตั้งเกือบ 20-30 เมตรใต้ดิน จะเก็บนะครับเชื้อโรคไว้เหรอจะเก็บสารเคมีเอาไว้ ทำสงครามเหรือเราไม่รู้เลยไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วยนะครับแล้วอเมริกาผมพูดหลายทีแล้ว อเมริกาทุกคนเดินเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าครับเราไปเซ็นสัญญาไว้เมื่อไหร่ไม่รู้ อเมริกามาซ้อมรบคอบราทุกปีในอ่าวไทยไม่รู้รบกับใคร ไทยเราก็ยอมทหารไทยเราเนี่ยครับหลายคนนะครับเสนาธิการทั้งหลายเนี่ย ไปได้รับอัปเกรดมาจากอเมริกา ผมไปนู่นไปเรียนทำไมผมพูดอย่างนี้ได้เพราะชีวิตวัยหนุ่มผมอยู่ที่นั่น6 ปีครับอเมริกานะครับได้เห็นพวกเนี้ยเสนาธิการมาทำไมวะเข้ามาทำที่ Fort Benning เงี้ย Fort นู่น Fort นี่เนี่ยพวกนี้เสนาธิการนี่เนี่ยเพราะฉะนั้น ทหารไทยเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยได้รับ concept ของทหารอเมริกามาใช่ไหมครับ ขณะนี้เป็นอันที่น่าสงสัยยิ่งผมก็เพียงแต่ว่านี่คือเรื่องอเมริกานะครับตอนแรกเฝ้าดูอเมริกาให้ดีว่าอย่าเอาสงครามเข้ามาสงครามสมัยใหม่เนี่ยไม่มีลูกปืนแล้วครับไม่มีนิวเคลียร์ครับ เอาเชื้อโรคมาเพาะในประเทศไทยหรือเปล่าที่เชียงใหม่อยู่ใต้ดินหรือเปล่าสงครามเกี่ยวกับเคมีอยู่ที่นี่หรือเปล่าเราต้องเฝ้ามองแล้วเราอย่ายอมให้ พวกนี้เข้ามาบีบคั้นเราจนเกินไปประเทศไทยต้องมีอิสรภาพในเรื่อง กฎหมายในเรื่องต่างประเทศในเรื่องการเงินในเรื่องทหารอย่ายอมให้ครอบคราวนี้เข้ามาผ่านทหารครับ ฝากไว้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับทุกครั้งวิกฤตมีโอกาสครับแน่นอนที่สุดอเมริกาเยอะๆเป็นไงครับโอ้โหคนไทยรวยดูพัทยาสิครับพัทยาโตเกิดขึ้นได้เพราะทหารอเมริกามาพักผ่อน เชียงใหม่เช่นเดียวกันใครดูนะครับ เราจงเฝ้ามองอย่าให้ไทยเป็นเครื่องมือที่จะผลักให้เป็นบังช่างยุเข้ามายุให้ไทยรบคนนู้นคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนไทยเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผมจะพูดเนี่ยอเมริกาตอนที่1อเมริกาตอนที่2อเมริกาตอนที่3รู้จักอดีต ดูปัจจุบันจะเห็นอเมริกาในอนาคตแล้วเราจะได้เตรียมตัวทันนะครับวันนี้สวัสดี REC ทุกท่านครับป้องกันไว้สำหรับไอ้นี่เลย สงครามโลก กำลังจะเป็นสงครามโลกครั้งที่3หนังสือเล่มหน้าผมจะพูดถึงสงครามโลกครั้งที่3นะครับขณะนี้จวนเจียนเนี่ยได้กำลังจะขาดปึ้งสงครามโลกที่3ก็จะเกิดขึ้นเตรียมตัวให้ดี สงครามโลกที่ใดสิ่งที่ขาดคืออาหารยาเตรียมให้คนไทยปลูกอาหารยาโคกหนองนาทุกคนต้องมีหมด อาหารและยานะครับจำไว้เลยนะครับว่าพลังงาน ห้ามซื้อน้ำมัน เอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เอา electrical vehicle มาใช้วิกฤตสร้างโอกาสเสมอ สวัสดีทุกท่านครับเจอกันผมจะพูดเรื่องเนี่ยอเมริกาตอนที่2อเมริกาจนกระทั่งเบื่อนะครับ ผมไม่ได้อวยจีนนะครับแต่ผมก็ไม่อวยอเมริกาอยากจะชี้ประเด็นทั้งสองข้างเอาไว้วันนี้สวัสดีทุกท่านนะขอให้ทุกคนโชคดีครับนะครับวันนี้วันพุธที่ 20 เมษายนครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ